น้องครับ ที่ทำนาฬิกาหายติดต่อมาแล้วเมื่อวาน น้องเจอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือ ติดต่อมาแล้วเมื่อวาน ตามเรื่องให้หน่อยได้ไหม
ที่ติดต่อมาเมื่อวานบ่ายโมงใช่ไหมคะ
ครับ
สักครู่นะคะ
ทำไมเขายังดีกับเราอยู่แบบนี้นะ หรือว่าเขายังมีใจให้เราอยู่
ใช่นาฬิกาเรือนนี้หรือเปล่าคะ
ครับครับ ใช่ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
คือ
เออโทษครับพอดีผมมาติดต่อขอรับวีลแชร์ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวประสานเจ้าหน้าที่ให้นะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
มันเป็นมะเนียมทุกคนอยู่วะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราให้บริการด้วยมาตรฐานเดียวกัน ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ใส่ใจทุกความรู้สึกด้วยบริการที่อบอุ่น